เป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงนะคะที่เจอกับมิจฉาชีพที่มาในรูปแบบของ คอลเซ็นเตอร์ ค่ะ โดยพี่อ้วน รังสิตนะคะได้โพสต์เตือนภัยใน Instagram พร้อมเล่าเหตุการณ์ว่ามิจฉาชีพในยุคนี้เนี่ยมากันหลายรูปแบบมากจริงๆ ก็มีประสบการณ์หลายครั้ง แต่ก็ยังโง่ไปคุยกับมัน อย่างวันนี้เนี่ยก็เจอ คอลเซ็นเตอร์ โทรมาเรื่องมีพัสดุตีกลับจากบริษัทดัง พอดีกับช่วงนี้เนี่ยก็มีการรับส่งการสั่งซื้อสินค้าออนไลน์เยอะก็เลยกดศูนย์เพื่อจะเช็คว่าเป็นของอะไรพอได้คุยเนี่ยก็แจ้งว่าผมส่งของชิ้นนี้หรือเปล่า เพราะข้างในเนี่ยมีของผิดกฎหมายและของติดอยู่ที่ศุลกากรเชียงใหม่ ของเนี่ยเป็นพาสปอร์ต 14 เล่ม บัตร ATM 10 ใบ ส่งไปที่ปักกิ่งชื่อจุดๆๆเราก็บอกว่าเฮ้ยไม่ใช่เราแน่นอน นางก็บอกว่าอาจจะถูกใครเอาข้อมูลไปใช้ หรือว่าถูกดึงข้อมูลจากใน application ช้อปปิ้งออนไลน์ และกำลังจะถูกดำเนินคดีถ้าไม่รีบแจ้งความ ให้บินไปเชียงใหม่เพื่อแจ้งความ เราก็เลยบอกว่าไปไม่ได้นางในสายเนี่ยก็ให้จดเกี่ยวกับสิ่งผิดกฎหมาย ชื่อนามสกุลเลขประจำตัวนางเขียนเยอะมาก แล้วก็จะอำนวยความสะดวกโอนสายให้ตำรวจเชียงใหม่ พอโอนไปเราก็คุยว่าเราเนี่ยจะแจ้งความว่าเราเนี่ยไม่ได้ส่ง แล้วก็ไม่สามารถเดินทางไปได้ ตำรวจปลอมเนี่ยก็บอกว่างั้นให้แจ้งความผ่านไลน์ก็แล้วกัน ด้วยความที่เลี้ยงลูกอยู่ออมม่าก็สักคิ้วอยู่ และลูกเนี่ยก็เริ่มงอแงก็เลยคิดว่าช่างมาละ ดูแลลูกก่อนดีกว่าเราก็เลยบอกว่าโอเคไม่เอาเรื่องอะไรแค่โทรมายืนยันความบริสุทธิ์ บวกกับตำรวจปลอมในสายก็พูดกวนว่าไม่แจ้งความเนี่ยก็แล้วแต่นะ ในใจเนี่ยก็เลยบอกว่าอยากจะฟ้องก็ฟ้องเราไปเลยทำไปเลยเราไม่ได้ทำอะไรเราก็ไม่กลัวก็เลยวางสายใส่ไปพอวางไปสักแป๊บเนี่ยก็เอะใจลองดูข้อมูลในเน็ตว่าใครเคยเจอแบบนี้ไหมก็เลยรู้ว่านั่นไงเหตุการณ์เหมือนกันเปียบเลยนะคะไปหลงคุยกับมันตั้งนานดีนะไม่ให้ข้อมูลอะไรถ้าโรหาไม่ร้องนี่ก็ไม่รู้จะคุยต่อถึงไหน ตอนที่ว่างเนี่ยก็เลยมาพิมพ์บอกนะคะอยากให้ทุกคนระวังตัวเผื่อมีใครหลงเชื่อมันมาทุกรูปแบบยิ่งคนซื่อๆเชื่อคนง่ายนี่โอ้โหโอกาสพลาดสูงเลยสิ่งที่เจ็บใจก็คือมันหลอกให้เขียนเสมอยมือแล้วก็ยังไม่ได้ด่ามันสักคำขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง TrueInsideHD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage TrueInsideHD นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ